สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านบ้านบีบีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามารับชมภายใน Tokyo Marui เราจะมาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างที่ให้มาในตัวปืนนั่นเองครับ ผมได้หยิบยกตัว MK18 MOD 1 ของ Tokyo Marui เป็นระบบแก๊ส Blowback MWS มารีวิวนะครับ ระบบภายในของ Tokyo Marui เนี่ยจะคล้ายๆกัน เราจะมาดูวิธีแล้วก็ดูภายในไปพร้อมกันเลยครับ ภายในกล่องเนี่ยเขาจะมีคู่มือมาให้เรา คู่มือนะครับเราก็สามารถศึกษาได้เองได้เลยนะครับ เขาจะมีรายละเอียดมาให้เยอะมากสำหรับปืน Tokyo Marui เนี่ยครับจะมีบอกส่วนประกอบต่างๆนะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะครับ เราก็สามารถใช้เล่มนี้นะดูได้เลยครับ เรามาดูตัวแมกกาซีนกันก่อนนะครับ แมกกาซีนตัวนี้จะเป็นระบบแก๊ส GBB MWS นั่นเองครับ แม็กปืนแก๊สนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ได้เฉพาะค่ายนั้นๆนะครับ จะใช้ทดแทนกันไม่ได้นะ นี่ก็เป็นของ Tokyo Marui ครับ เติมแก๊สได้ที่ตุดแม็ก มีวาล์วตรงนี้ ส่วนบรรจุกระสุนนะครับอยู่ที่ 30 นัดสำหรับปืนแก๊สของ Tokyo Marui ตัวปืนผมขอเริ่มจากชุดหน้ากันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ชุดหน้านะครับสำหรับด้านในจะมีท่อรีดทองเหลือง บวกเรือน hop ยาง hop สำหรับปืนแก๊สนั่นเองครับ ก็จะมีให้ 3 ส่วน ท่อรีดทองเหลืองนะครับเขาก็จะยาวถึงหน้านี่เลยสำหรับปืนแก๊สนะ ส่วน hop ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ครับ วิธีการปรับ hop ของตัว Tokyo Marui เขาจะอยู่บน upper ด้านในตรงนี้นะครับ เรามาถอด body กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นนะครับมันจะมีอยู่ 2 แบบสลักหลังนะครับ แล้วก็เปิดแค่ upper เพื่อเอาโบมาขัดมาล้างนะครับ หรือว่ามาเช็ดได้ ส่วนที่2นะครับเราจะถอดด้านหน้าสลักตรงนี้ ก็สามารถถอดได้เลย ถอดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ upper ด้านบนเนี่ยหลุดออกไปเลย แล้วเราก็จะปรับง่ายดูแลง่ายด้วยครับ กดสลักหน้าหลังลงเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆถอดนะ ลองมันจะเด้งออกนะครับ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น มาดูในส่วนด้านบนก่อนนะครับ ชุดบริเวณด้านบนลักษณะก็จะประมาณนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นคันรั้งนะครับ เราสามารถดึงได้ ตัวโบ๊ทก็จะออกมาด้วยเลยนะครับ ของ Tokyo Marui เนี่ยเขาจะออกมาพร้อมกันเลย แบบนี้ออกมาพร้อมกัน นี่ครับลักษณะก็จะประมาณนี้สำหรับของ Tokyo Marui อันนี้ก็เป็นงานอลูนะครับ เป็นคันล้างของเขาเดี๋ยวแยกวางไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวโบ๊ทเป็นงานอลูมิเนียมของ Tokyo Marui นะ หน้าตาเขาจะไม่เหมือนกับระบบแก๊สตัวอื่นนะครับ เขาจะมีตัวนี้เป็นตัวเลื่อนนะทำหน้าที่ได้ดี นะครับ ลักษณะของเขาจะออกมาที่แตกต่างกับค่ายอื่น แล้ววัสดุชิ้นงานนะครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะของเขาเท่านั้น ตัวนี้นะครับเป็น nozzle ชุด nozzle ทั้งหมดข้างใน อันนี้เป็นโดยรวมประมาณนี้นะครับของ Tokyo Marui ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวปรับ hop ปรับ hop เนี่ยมันจะอยู่ด้านในตรงนี้ นี่นะครับ มันจะเป็นเฟืองเนาะ เฟืองตรงนี้เราสามารถหมุนและปรับได้ ถ้าตำแหน่งกระสุนวิถีมันไม่ตรง หรือแบบไม่เหมาะสมกับ dot ที่เราตั้งไว้ เราก็มาปรับตรงนี้นะครับ โดยรอบไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนด้านบน ตรงชุดหน้าก็จะเป็น hop กับท่อรีดแล้วก็ยาง hop นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีแผ่นปิดตัวคัดปลอกนะครับ ตัวนี้ก็กดเล่นได้นะครับ ไม่มีอะไร ตัวดันลูกเลื่อนนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับชุดบน upper ตัว lower ด้านล่างนะครับ หรือว่าชุดด้านล่างของตัวปืน ระบบแก๊ส Tokyo Marui ครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีชุดลั่นไกตรงนี้นะครับ ประกอบไปด้วยพวกกลไกต่างๆของเขานะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ละเอียดนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเอง ตัวนี้นะครับโบะนะครับโบะตัวนี้เอาไว้ทำงานเวลาเรายิงกระสุนหมดนะครับ ตัวแมกกาซีนเขาจะมีตัวดันนี่ครับ ดันให้ขึ้นอย่างนี้นะ แล้วจากนั้นโบะก็จะแขวนตรงนี้ ก็คือการทำงานของเขาประมาณนี้ครับ นี่ผมให้ดูฝั่งครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ เวลายิงเสร็จลูกกระสุนหมดนะครับ ดันขึ้นมาก็จะค้าง ตัวโบะก็จะแขวน พอตบโบะปุ๊บก็ลงยิงได้ต่อนั่นเองครับ อันนี้ปุ่มปลดแม็กครับ เราจะมาดูวิธีการทำงานของชุดลั่นไกหรือว่ากล่องไก Tokyo Marui นะครับทำงานอย่างไร ตัวนี้ก็จะมีลูกเลื่อนนะครับ เอาไว้ใช้งานหรือว่าทำงานร่วมกับตัวโบะของ Tokyo Marui นั่นเองครับ ที่เขามีตัวเลื่อนลูกเลื่อนเหมือนกันเนาะ วิธีการทำงานนะครับ เราจะมาดูพร้อมกัน กดลงไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องกดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ดังนั้นเขาทำงานปกติ แบบนี้นะครับ กดแล้วนะครับ กดลงไปอีกรอบหนึ่ง ก็จะเหมือนชุดลั่นไกนะครับ เวลาเรายิง มันก็จะพร้อมทำงานละ มันเป็นระบบเขานะครับ ของ Tokyo Marui ก็จะประมาณนี้ safe ได้นะ semi auto ได้หมดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ การทำงานของเขา อาจจะงงๆกันหน่อยนะครับสำหรับการทำงานของ Tokyo Marui สีที่เขาใช้ทำเนาะก็จะเป็นสี Cerakote ครับ ต่อไปเราจะไปดูตัว buffer นะครับ ตัว buffer เนี่ยจะทำงานคู่กับสปริง สปริงที่แกนท้ายนะครับ ผมขออนุญาตถอดพานท้ายออกก่อน นี่ ตัวนี้ไม่ได้เป็นรอยอะไรนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่ามันมีการเสียดสีเกิดขึ้น ก็สามารถเอามือถูๆได้ครับ เอาผ้าเช็ดออกได้เลย สปริงนะครับจะอยู่ที่แกนท้าย จะทำงานคู่กับตัว buffer นะ ตัว buffer นะครับจะทำงานคู่กับ bolt ตัว bolt นะครับก็จะมากระแทกกับตัว buffer ตัวนี้ทำให้เกิดแรง recoil นะครับ ตัวสปริงตัวนี้ช่วยเรื่องการ recoil ในการยิงปืนนั่นเอง ถ้าสปริงแข็งมากนะครับ recoil ก็จะหนักมาก ก็จะเหมาะสำหรับ bolt ที่เป็น bolt เหล็กอะไรอย่างนี้นะ ผมว่าน่าจะ work แต่ถ้าใครที่ชอบแบบนุ่มนวลนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ดีนะ ไม่ได้แข็งมากนะครับ เวลาเรายิงนะครับเนี่ยครับ ก็จะเกิดแรง recoil อย่างนี้ ตัว bolt ก็จะกระแทกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ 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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ชนกันแบบนี้ ก็จะเกิดแรง recoil นั่นเองครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับตัว buffer ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สีเขาทำมาสวยอยู่แล้วนะสำหรับตัว Tokyo Marui เดี๋ยวผมจะประกอบคืนร่างให้รับชมนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวการถอดประกอบเช็คดูว่ามีอะไรบ้างในตัวปืน วันนี้บอยขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วย และหากมีอะไรที่ผิดพลาดนะครับ ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ และมีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวนำเสนอให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ